ประโยคนี้ถูกหรือผิดให้เวลา สาม วิ สาม สอง หนึ่ง ตอบเลยถูกหรือผิดทุกคน ใครที่ตอบผิดข้อนี้เสียใจด้วยนะครับผมเนาะคุณตอบไม่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้หลายคนต้องสงสัยมากเลยเพราะว่า do ก็เป็น verb love ก็เป็น verb อีกแล้ว verb กับ verb อยู่ด้วยกันไม่ได้มันผิดสิพี่ต้น จริงๆ แล้วต้องบอกว่าคำว่า do ในที่นี้นะครับผมเนาะทำหน้าที่เป็นคำที่ใช้เน้นกริยานั่นเองนะครับ อย่างประโยคนี้ใช่ไหมคำว่า I do love you I do love you ถูกไหมครับทุกคน เราจะเห็นว่าคำว่า love อันเนี้ยมันเป็น main verb คือเป็น verb หลักของประโยคนะฮะ ส่วน do เนี่ยเราใช้เอาไว้เน้นว่าเราเนี่ยรักคุณจริง ๆ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะใช้ do เนี่ยนะครับผมเนาะเราสามารถใช้เอาไว้เน้นกริยาได้นะครับ อ่ะไหนลองแต่งประโยคมาคนละหนึ่งประโยคใต้คอมเมนต์สิครับเดี๋ยวจะตรวจให้ว่าถูกไหม